ละครสั้นเรื่องปิ้งย่างกลางสายฝน ไปรับชมกันเลยค่ะ โอ้ย วันนี้อากาศดีนะ ท้องฟ้าแจ่มใส หวังว่าวันนี้ฝนจะไม่ตกแล้วกัน วันๆลูกค้าก็ไม่ค่อยจะมี ไม่รู้ว่าเจ้านายคิดยังไงให้ฉันมาตั้งอยู่ที่นี่ กลางฟาร์ม และขณะนี้เขาจะมาซื้อได้ยังไงเล่าเว้ย โหกำไรก็ไม่มี ค่าเช่าก็ต้องจ่ายอีกโอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเล่นเข้ามา โอ้ยหิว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  หิวอะไรอีกอะ ก็เพิ่งกินไอติมไปแล้วไงเมื่อกี้อะ ก็ฉันหิวนี่นะ เฮ้ย เออ ถ้างั้นไปหาอะไรกินข้างนอกไหม ได้ วันเนี้ยฉันอยากกินปิ้งย่าง ปิ้งย่างเลยเหรอพี่ เจออะไรกินหรูอยู่สบายขนาดนั้นล่ะ เฮ้ย เอาได้เดี๋ยวฉันเป็นคนเลี้ยง โอเคเลย ไปไปไป ว่าแต่จะไปที่ไหนอะ เออ น่าจะไปที่แถวแถวฟาร์มอะนะฉันได้ยินอยู่ อ๋อ แถวแถวนั้นที่ตอนประมาณ7 ขวบเราไปกินกันเหรอ ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวเราไปกัน โอเค เดี๋ยว เออ ไปตอนนี้เลยเหรอพี่ ใช่สิ แล้วพี่มีกี่บาทอะถึงจะเลี้ยงหนูได้อะ หนูกินเยอะน่ะ โอ้จริงด้วย ฉันมีสองเอ้ยฉันมี800อะ กินให้พอแล้วกันนะ800เฮ้ยงกสุดๆโอเค ไม่เป็นไร ขึ้นรถขึ้นรถ เกาะดีๆนะ เดี๋ยวกลับเดี๋ยวไม่ได้กินนะเฮ้ย โอ้โห ลืมใส่หมวกกันน็อกเลย ช่างเถอะ เอ้ยอย่าช่างเถอะนะทุกคนในชีวิตจริงห้ามช่างเถอะเลยนะ ใครคิดจะนั่งรถมอไซค์นะคะ แล้วคิดว่าใกล้ๆแป๊บเดียวก็ถึง แต่อย่าประมาทเลยค่ะ ใส่หมวกกันน็อกด้วยก็ปลอดภัยนะคะ ปลอดภัยหายห่วงได้เลย โอ้จอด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 ใส่หมวกกันน็อกก่อนเถอะเดี๋ยวขับรถล้มอีก โอเค โอเค ใส่เสร็จเรียบร้อย ขึ้นรถได้เลย โอเค ไปกันต่อ ไม่ว่าไกลหรือใกล้ ขอให้ทุกคนใส่หมวกกันน็อกให้ดีๆด้วยนะคะ โอ้โห ไฟแดงอีกแล้ว เออ ไปไปไปโอ้เด็กสองคนนี้ ทำไมขับรถมีใบขับขี่หรือเปล่าอะ โอ้ เฮ้ยพี่ ทำไมฟ้าครึมๆวะ โอ้ มันออกมาไม่เห็นจะเป็นเลยดิ แต่เราอยากกินอะ เฮ้ยไม่เป็นไรหรอก รีบกินอ้าย โอ้ย เพราะว่า ถ้าเราขอแม่ แม่ไม่ให้กินอยู่ดีอะเชื่อสิ เออ ใช่ใช่ใช่ มาทั้งทีก็ต้องได้กินหน่อยเว้ย มาเลย หือโอ้โหไกลเหมือนกันนะเนี่ย นี่ไงถึงละ โหเราจะกลับบ้านได้ไหมเนี่ย กลับได้สิ ตอนมาไปได้ ตอนกลับอะจะไปได้ ก็ไปได้เหมือนกันแหละ นั่นเจ๊ โอ้ยทำไมฟ้าครึมๆเนี่ย ฝนจะตกอีกแล้วเหรอ โอ้ย นรกของคนเปิดร้านอาหารกลางแจ้ง คือนรกเลยแหละ ฝนตกอะ่ะ เอ๊ะมันเด็กคนนั้นจะมากินร้านเรานะ โอ้ยเตรียมต้อนรับเตรียมต้อนรับ โอเค โอ้นานๆที่จะมีลูกค้ามา โอ้ยไม่ต้องถอดหมวกกันน็อกหรอก มามามา สวัสดีค่ะ โอ้สวัสดีครับครับรับรับ วันนี้จะมาทานอะไรดีครับ ร้านเราเป็นร้านปิ้งย่างนะครับ นานๆทีจะมีคนมาซื้อ มีคนมาแบบกินร้านนะครับ เชิญนั่งได้เลยครับ เลือกที่นั่งได้เลย โหที่นั่งเยอะมากเลยอะพี่ ใช่ใช่ใช่ นั่งตรงนี้แล้วกันนะ เอาอะไรดีอะ ไม่รู้จะเอาอะไรดี เออ เอาเนื้ออย่างเดียวได้ไหมอะอุ้ยแต่แพงอะ เออ เอานี้ก็ได้ โอ้เงินไม่พออีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเป็นอัน นี้ก็ได้ เอาเงินไม่พออีกเหรอ เมื่อกี้หยิบเงินจากกระเป๋ามาใหม่ละ เอาเป็นอันนี้เลยละกัน พี่กินแค่นั้นเองเหรอ ใช่ใช่ใช่ไม่อยากกินเยอะอะลดน้ำหนักอยู่ โห แล้วดูดุสั่ง เพียบ เอ้า ฝนตก ฝนตก สวยแล้ว โอ้ยลูกค้า ลูกค้า ฝนตก ฝนตก เดี๋ยวทางเราไปเอารถลูกค้ามาจอดข้างในให้นะครับ ขอบคุณค่ะ โอ้ยทำไมเชฟอย่างเราต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย ฝนตกอีกแล้วเหรอ โอ้ยสตาร์ทติดด้วยนะ รถอะไรเนี่ย โอเค จอดจอดจอดข้างใน จอดข้างใน โอเค โอ้ ฝนตกอีกแล้วครับคุณลูกค้าเออกินอะไรกันครับเนี่ย โอ้ย เออลูกค้าฝนตกหนักเลยอ่ะ รีบกินเร็วๆครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยผมเปียกหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยพี่ กลับไปแม่ด่าแน่เลยอ่ะ รีบกินแล้ว โอเค โอเค ขอกินด้วยสิ โห นานๆทีจะได้มากินปิ้งย่าง ทำไมต้องมาเจอด้วยเนี่ยพี่ กี่บาทคะ กี่บาทคะ ประมาณ600ครับ 600 600พี่จ่ายเข้าไปสิ นี่ครับ ไปไปไป เฮ้ย กลับบ้านไปไม่สบายแน่เลยเนี่ย โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ ค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะมาอีกไหมนะ อยู่ไกลไกล โอ้โห ถ้าสมมติฝนตกอะลำบากเลย อุ้ย กลัวน้ำท่วมชะมัดเลยนะเนี่ยไอ้ยถนนลื่นมากเลยทุกคน โอ้ต้องขับระวังมากเลย ดีนะ เราอะ เออ เราอะใส่หมวกกันน็อกอะไม่งั้นรถล้มแน่ เฮ้ย โอ้ยขับไม่แข็งอยู่ โอ้ย หือ ระวังนะพี่ระวังระวังระวังเฮ้ยลื่นลื่นโอ้ my god โอ้ย ปีดปีดโอ้ยแล้วฉันจะขับฟุตบาททำไมเนี่ย โอ้ไฟแดงอีกแล้วไปอยากกว่าแล้วเนี่ยเร็วๆสิ โอ้ยจะฝ่าได้ไหมเนี่ย เร็วๆ โอ้ยไปก็ได้โอ้ย ชักช้าไปหมดเลย ดูเร็วขับเร็วๆอุ้ยแต่ถนนลื่นได้ โอ้ลื่นมากเลยอะ ลื่นมากเลยอะพี่ ว้าย ว้ายเข้ามาในซอยอะไรเนี่ย อ๋อโอเค ซอยบ้านเราซอยบ้านเรา เอ้ย เจอพี่ถั่วเขียวแล้วขอพักบ้านพี่ถั่วเขียว ก็จะได้หลีกเลี่ยงการโดนด่าแล้วกันนะ โอ้ย ขอพักบ้านพี่ถั่วเขียวหน่อยจ้า พี่ถั่วสิไม่ใช่พี่โถโอ้ย โอ้ยก่อนจะถึงบ้านพี่ถั่วเขียว ดูข้างนอกสิพี่ฝนตกหนักอยู่เลยอ่ะ หือ พี่ถั่วเขียว ว่ายังไง มาทำไมเนี่ย ฝนตกอ่ะไม่เห็นหรอแล้วเน็ตไม่เป็นไรบ้างหรือไง ใช่เน็ตบ้านเราดีอ่ะ หนูอะไปกินปิ้งย่างมาทำไมไม่ชวนพี่ล่ะ เอาก็หนูไม่รู้ว่าพี่จะไปด้วย แล้วอ่ะฝนตกหนูต้องรีบฝ่ายังกินไม่อิ่มเลยอ่ะ โอ้เหรอ ใช่เราเสียดายมากเลยอ่ะ หนูว่ากลับบ้านไปแม่ด่าแน่ๆเลย โอเคถ้างั้นเอาอย่างงี้ไหมพี่ เดี๋ยวเราจะอยู่บ้านพี่ถั่วเขียว แล้วพรุ่งนี้ค่อยกลับ โอเคโอเคจะได้แม่จะได้ไม่ด่า โอเค ขออยู่บ้านนะ เออเออเออ โอ้ย ยายลูกคนนี้ทำไมยังไม่กลับบ้านอีกเนี่ย นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว นี่มัน6 โมงแล้วนะ ไปไหนเนี่ย โอ้ฝนเริ่มซาลงแล้ว ไปไหนไปไหน ขอดู GPS หน่อยละกัน ฮะ อยู่บ้านพี่ถั่วเขียวเหรอ โอเค ได้ เมื่อกี้เห็น GPS ไปร้านปิ้งย่าง แหม ไปไม่ชวนแม่อีกแล้วนะ เฮ้ย จอดข้างๆกันไปเลยจบๆเฮ้ย ขึ้นไปตรงนี้เลยแล้วกัน เว้ย ถั่วเขียว อะไรครับคุณนะ โมเดลกับแม็กเกอร์อยู่ไหน เออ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 เขาขึ้นไปข้างบนครับ โอเค นี่ไงเจอตัวเจออะไรพี่อ้าย แม่มาได้ไงเนี่ย ก็ขับรถมาไงล่ะ ลืมไปแล้วเหรอว่า สร้อยคอของเธอทั้งสองอ่ะมี GPS ติดอยู่ เฮ้ยจริงด้วย <laughs> กลับบ้านเดี๋ยวนี้เลยแม่รู้ว่าไปที่ไหนมา ไปกินโดยไม่บอกแม่นี่นะเฮ้ย พี่ถั่วเขียวฝากรถด้วยมอไซค์เดี๋ยวมาเอาพรุ่งนี้ ครับครับ กลับบ้านเลยไม่รู้จ่ายไปกี่บาทฮะ จ่ายเป็นหลายร้อย เสียดายเงินไหมล่ะ ฟ้าฝนไม่เป็นใจ เจย เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆชอบจะถ้าใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของช่อง Wawa Sakura ด้วยนะคะบ๊ายบายจ้า